สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเผยความลับในการวาดรูปของเราใน ไอบิสแพนท์ นะคะ เป็นแอปหนึ่งนะคะ เป็นแอปวาดรูปอันหนึ่งนะคะ เขาให้โหลดฟรีนะคะ วาดรูปได้เลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาไปเผยกันเลย แต่ว่าจะบอกก่อนนะว่ามันมีสองแอปเนาะที่เราอยากโหลด แต่ว่าโหลดไม่ได้อันหนึ่งก็คือแอป Procreate นะคะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหม มันเป็นแอปที่แบบต้องเสียตังค์เนาะ แล้วก็เลยไม่ได้โหลดนะคะ โหลดอันฟรีอย่างเดียว เราก็เลยเข้าไปกันเลย เดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่า หน้าแรกนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ทุกคนเห็นไหมคะว่าด้านล่างคืออะไร มันจะเขียนว่า 1 2 3 มีมงกุฎแบบนี้นะ ก็คือเขาประกวด ก็คือแบบประกวดเราสวยที่สุดนะ ก็คือนี้ นี้ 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 ไปถึงลำดับ 20 นะคะ ลำดับ 20 มันก็หมดเลยนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู แต่ว่าเราขอปิดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูแบบตื่นเต้นเนาะ แต่บางรูปเราก็ไม่ให้ดูนะ ไม่ใช่บางรูปสิ มีรูปเดียวที่ไม่ให้ดูนะ แป๊บนึงนะคะ นี่นะคะคือรูปแรกที่เราวาดนะคะ ก็คือเป็นรูปคุณตานะคะ คุณตาของเราก็คือวาดแบบแปลกๆมากเลย ตอนแรกๆก็วาดไม่สวยนะ ภาพต่อไปเราขอไม่ให้ดูนะ เดี๋ยว นี่นะคะ คือภาพนี้นะคะ ต่อมาคือภาพนี้ก็คือเป็นภาพคุณยายนะคะ คุณยายของเราก็แบบวาดตาแปลกๆมากเลย กับจมูกแบบปากเบี้ยวปากบานอะไรแบบเนี้ย อันต่อไปเราไม่อยากให้ดู แต่ก็ให้ดูไปเถอะ ต่อมาก็นะคะ ก็คือฝึกวาดแบบวาดรูปโปรไฟล์ตัวเอง ก็คืออองฟองคิทเช่นนะ แต่ตอนนี้เรายกเลิกไปแล้วนะ อองฟองคิทเช่นกับอองฟองลิตเติ้ลเชฟนะคะ ต่อมาก็คือเป็นภาพ คือวาดพัฒนาคือดีขึ้นมากเลย ก็คือแบบการวาดตานะ ตาของเรา นี่คือตานะ คือแบบ I'm crying ก็คือแบบร้องไห้แบบเนี้ย นี่นะ คือน้ำตา คือปาก คือตา คือแบบว่าพัฒนาดีมาก ต่อมาก็คือเป็นอีกเหมือนเดิมนะ แต่ว่าอันนี้เป็น I happy เนาะ ไม่ใช่ I crying ก็เปลี่ยนตาเป็นสีชมพู เป็นสีม่วง แล้วเราจะเล่าอย่างหนึ่งนะว่าทุกสีมันสวยเท่ากัน สีที่เราเขียนมันก็สวยเท่ากันนะคะ สวยเท่ากันเลย ต่อมานะคะคือเราวาดเซนอิสึนะไอ้ภาพเนี้ยเรายังไม่รู้จักเลยนะว่าดาบพิฆาตอสูรคืออะไร คือแบบตอนนั้นอะไม่รู้เลยแต่ตอนนี้นะคะ คือแบบ ติดมากซื้อเสื้อดาบพิฆาตอสูรเยอะมาก เยอะเลย ก็คือตอนนี้นะคะ ที่เราวาดก็คือเซนิสึนั่นเองนะคะ เป็นปราณอัศนี เขาเป็นเพื่อนพระเอกนะคะ อยู่ในแก๊งพระเอกด้วย เขากลัวผีนะคะ นี่ผี ไม่รู้ว่าเป็นผีของคานาโอะเปล่านะ นี่ผี แล้วเขาก็ใส่ชุดแบบนี้นะ เราก็เลยแบบวาดตามเนาะ ฝากว่า ใครเห็นว่าไม่สวยก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบดูก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ แล้วก็ คานาโอะนะคะ คือ ใส่เสื้อคลุมนี้ อันนี้เราวาดอีกแบบนะ ไม่ใช่แบบวาดในดาบพิฆาตอสูรแบบใส่ชุดสีดำแล้วก็ผ้าคลุมแบบนั้นไม่ใช่นะ นี่เราวาดดูเฉยๆ มันก็จะเป็นแบบนี้ ผมติดโบ ติดอะไรหน้า ถ้าซูมใกล้ๆคือแบบเราวาดตะกุกตะกักมากเลยไหม มันจะเป็นลายแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเรามองไกลๆมันจะสวย ต่อมาก็คือว่าคานาโอะเหมือนกัน แต่ว่ายังวาดไม่เสร็จเนาะก็ ยังวาดไม่เสร็จก็แล้วกัน แต่ว่าเราแอบเอามาลอกนะ ก็คือแบบเอารูปภาพมาไว้ตรงนี้ แล้วเราก็แบบวาดโครงหน้าอะไรตามหูตาอะไรหมดเลย มา ต่อมานะคะคือ ภาพแบบ ภาพลองวาดแบบตัวเองน่ารักเนาะก็คือแบบนี้นะ คือตอนนั้นเราแอบเล่นกับเพื่อนก็คือแบบสลับกันแก้รูปภาพนะ ก็คือแบบเราวาดรูปนี้แต่เพื่อนวาดอีกรูปหนึ่งแล้วสลับกันแล้วเราก็แก้หรือว่าเราจะแกล้งก็ได้นะ แล้วเราก็สลับ อีกครั้งให้ถ้าเพื่อนแบบชอบ เพื่อนก็ตกแต่งอีกนิดนึงก็ได้ หรือว่าถ้าเราแกล้งแล้วสลับไปเขาก็น่าจะต้องแก้เนาะแต่ว่านี่คือเรานะคะ คือเมื่อก่อนเราชอบวาดจมูกอะแต่ตอนนี้คือแบบชอบวาดสีแดงๆกระจายกระจายตรงนี้เนาะ ต่อมานะคะคือภาพที่ หนูว่าสวยสุดที่หนูวาดมาแล้วนะ ก็คือภาพนี้ ทุกคนอย่าตกใจนะว่าทำไมชอบสีนี้หรอ ก็คือแบบ หนูชอบสีนี้มาก ชอบภาพมากที่สุด คือหนูเคยคิดมาก่อนแล้วนะว่าสีฟ้ามันตัดสีน้ำตาลแบบเนี้ยแล้วก็เลยแบบ เออไม่ชอบเลย แต่ว่าตอนครูบอกว่า สีที่เราเคยเกลียดอะมันเท่ากับสีที่เราชอบ ไม่มีสีไหนที่จะมากกว่านี้ อันนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าใครอยากรู้นะว่าวาดยังไง เดี๋ยวเราจะค่อยมาสอนนะ เพราะมันยากจริงๆเนาะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ นี่คือลายนี้ แล้วก็นี่เพื่อนบอกว่ามันเด่นตรงนี้อะ ตรงที่มันเป็นวงกลมซ้อนทำยังไง ใครอยากรู้กดติดตาม กดถูกใจ แล้วก็ขอมาด้วยนะคะ ไม่ใช่ขอหรอก แบบ ขอให้คนติดตามเยอะก็แล้วกัน ต่อมาคือภาพนี้ ภาพนี้เราไม่ได้วาดนะคะ นี่เพื่อนวาดนะคะ แล้วก็แบบสอนเพื่อนวิธีการกระพริบตานะคะ คือเราแอบทำกระพริบตาเองเนาะ เดี๋ยวเราสอนก่อนก็ได้ ก็คือวิธีการนะ เราก็ต้องขยายภาพ ต้องมีตาแบบนี้ แล้วเราก็ทำแบบนี้นะ แต่ต้องอยู่ตรงมูนนะ ไม่ใช่มูนสิ พระจันทร์นะ แล้วเราก็ลาก ลาก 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 ลากไปเลย ลากให้มันแบบปิดตาแบบนี้ ทำทั้งสองข้างนะ ทำทั้งสองข้างไปเลย แล้วก็เราก็ลาก ลาก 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 เราลากเสร็จแล้วนะ อันนี้แบบอาจจะเบี้ยวๆ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นนะ นี่ ปิดตา เปิดตาทำได้ นี่นะ ดีมาก แต่เราไม่รู้นะว่าทำส่วนอีกอื่นได้ไหม แต่ว่าเราทำส่วนตาเนาะ โอเค จบไปอีกอัน แล้วก็นี้ไม่รู้ว่าภาพสุดท้ายหรือเปล่าจำไม่ได้ นี่นะคะ คือภาพที่เพื่อนบอกว่าเกลียดที่สุดเลย ไม่ชอบเลย แต่เราชอบ เพราะว่าแบบลายมันซับซ้อน แบบสีที่เราแบบเกลียดมาลองมาทำดูคือโคตรสวย แต่ว่าเพื่อนบอกว่าน่ารักแล้วแหละ แต่เกลียดตรงตา ตามันน่ากลัว เดี๋ยวเราจะไปปรับแก้นะ แล้วก็ภาพอีกอันคือกำลังวาด คือภาพนี้นะคะกำลังวาดเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้น่ารักมาก เราก็เลยอยากวาด คือแบบคิดอยู่ในใจแล้วว่าอยากวาดนะ ก็เลยวาด โอเค ไม่มีแล้วนะ สำหรับวันนี้ก็ขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แต่ก่อนที่จะไปฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา แล้วก็ฝากอะไรดี ฝากว่าอะไรดี ฝากว่า อย่าลืมไปกดติดตามช่องเพื่อนหนูด้วยนะ ก็คือเพื่อนหนูชื่อช่องชื่อว่า Haoli baibua นะ Haoli baibua นะคะ เป็นเพื่อนหนูชื่อว่าใบบัว แต่ว่าชื่อช่องชื่อ Haoli baibua เดี๋ยวถ้าไม่รู้เดี๋ยวหนูจะพิมพ์ลงไปนะคะ บ๊ายบาย